สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นัทพามากินทุเรียนนะคะ ก็เป็นของมาจากไทยเรานะคะ แต่ว่ามันเป็นทุเรียนแช่แข็งเนาะ ค่ะความอยากให้ได้กินแบบเขาบ้าง เห็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกินแล้วก็ พี่นัทก็อยากกินมั่ง ถ้าปกติแล้วเราได้ไปเมืองไทยเนาะเราก็ได้กินที่เมืองไทยเราเนาะหน้านี้กำลังหน้าทุเรียนเนาะนี่ค่ะสองแพ็ค แพ็คละ12 ปอนด์นะคะเพื่อนๆ มันเละนะคะเพื่อนๆ พี่นัท จะมากัดแบบทุเรียนบ้านเรามันก็ไม่ได้เนาะ เอาเป็นว่าพี่นัทเอาส้มมากินดี มาจากเพื่อนๆมา หวานค่ะเพื่อนๆหวานเจี๊ยบเลย นะแต่ถ้าทำข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย จะอร่อยมากเลยเนี่ย พูนี้ก็ได้พูใหญ่พูหนึ่งนอกนั้นก็พูเล็กๆ บ้านเมืองไม่เป็นแบบนี้เนาะ ปกติก็ไปซื้อที่ไชน่าทาวน์ที่ลอนดอนได้นะคะเพื่อนๆ อันนั้นน่ะที่ไชน่าทาวน์ มีขายอาหารไทยเรา ก็ มีขายเป็นลูกได้ ก็หิ้วขึ้นรถไฟมาได้ พี่นัท ชอบกินแบบ สดๆแบบนี้นะครับ ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย เอาน้ำกะทิมาราดนี่ก็โอเคเลยนะเนี่ย ก็ พี่นัทจะกินหมดไหมเพื่อนๆมาช่วยพี่นัทกินมา หวานเจี๊ยบเลย แพงเราก็ต้องกินให้คุ้ม กินให้เกลี้ยง กินให้หมด อย่าให้เหลือ ตอนนี้ก็ดีหน่อย ที่ว่าที่ทำงานพี่นัทก็เปิดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ได้ไปทำงานก็เจอเพื่อนฝูงก็ยังแบบ ก็คือดีกว่าเรานั่งอยู่บ้าน พี่นัทก็แฮปปี้อยู่ที่จะกลับไปทำงานคืน เพราะเรายังมีแรงทำอยู่ บริษัทพี่นัทที่พี่นัททำงานนะเพื่อนๆ แต่ก่อนพนักงานเยอะมากเลย แล้วก็โดนออกตอนช่วงโควิด พนักงานโดนออกไปประมาณสองรอบ คือเขาน่าเห็นใจบริษัทเหมือนกัน เขาก็เอาไว้ไม่ได้เนาะเขาก็ให้ออกไปเยอะ ก็คืออย่างพี่นัทพี่นัทก็โชคดีที่เขายังเอาพี่นัทไว้อยู่ ถ้าพี่นัทตอบคอมเมนต์หรือไปบ้านเพื่อนคนไหน ช้าหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะเพื่อนๆ พี่นัทไปแน่นอนกลับไปหาเพื่อนๆแน่นอนนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะเพื่อนๆ มีเวลาก็จะรีบเข้าไปหาเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะคะเพื่อนๆ ตอบช้านิดช้าหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะเพื่อนๆ เพราะถ้าช่วงงานเปิดแล้วพี่นัทก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วเนาะเพราะว่าที่ทำงานพี่นัทเขาจะไม่มีวันหยุดว่าเสาร์อาทิตย์หรือจันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะทำหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ อย่างสมมุติว่าถ้าทำ3 วันทำก็ทำ3 วันหยุด หรือทำ4 วัน 4 วันทำ2 วันหยุดก็จะหมุนอยู่นั่นแหละ จะเวียนอยู่นั่นแหละ แต่ก็เขาจะเช็คเข้าออกโควิดนะคะ ก่อนเข้าไปเช็คอินใน airport เขาก็เช็คอยู่นะเพื่อนๆ เขาก็ safe อยู่นะ ส่วนมากพนักงานเขาที่ทำงานเขาก็จะมี ส่วนมากจะได้ฉีดกันเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็สู้ๆเนาะ ก็เจอปัญหาบ้านเมืองแบบนี้ก็เจอปัญหากันทุกคนนะคะ หวานเจี๊ยบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เขากินทุเรียนกัดกบๆแต่พี่นัทมากินเละเป๊ะ <laughs> พูดไปก็หัวเราะไปไม่มีสาระหรอกเพื่อนๆมี ก็อย่าถือสากันนะคะเพื่อนๆ ทำ YouTube มาก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะ ได้เงินได้ทองกับเขาก็ไม่รู้เพื่อนๆ ท้ออยู่นะคะเพื่อนๆแต่พี่นัทก็ ไม่ถอยไม่ถอยอ่ะก็จะลงไปเรื่อยๆนะ ลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆสำเร็จนะกันทุกคนทุกคนนะคะ เพราะว่า มาดูนะคะ อันชิ้นนี้มันชิ้นใหญ่พี่นัทยกกัดได้นะคะ แต่ว่าอันเล็กๆอ่ะมันเละ หวานมากเพื่อนๆ เยอะมาก ของแพ็กกินหมดอ่ะ อิ่ม อิ่มมากเลยเพื่อนๆ แต่ก็หวานกรอบอร่อยหวาน มันก็มีความกรอบอยู่นะคะ นี่อย่างชิ้นนี้มันกรอบอยู่นะข้างในกรอบ เพราะว่าพูมันใหญ่แต่พูเล็กอ่ะพูเล็กคือเละ แต่ว่าพี่นัทไปซื้อ มันเหลือ2 แพ็คพอดีพี่นัทเลยเอามาหมดเลย อันนี้กรอบใน พูนี้ นิ่มนอกกรอบใน ชื่นใจแล้ว ขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ FC ทุกๆคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Natt Uk Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ